ตะเวนแยงตา เวลาห้าหกโมงแลง วัวควายกำลังเข้าแลง แกว่งหางไล่ยุงในคอก ส่วนตัวของเฮามารับจ้างเขาอยู่เมืองบางกอก มานอนไล่ยุงในตรอกขายแหงสู้แบบวันต่อวัน ป่านนี้บ้านเฮา กินข้าวแลงห่วมผ้ามวนใจ จำปนปลาเค็งแม่ไข่ ลวกยอดผักใส่ข้างบ้าน มาเด้อกินข้าวเสียงยายเฒ่าเอิ้นเอาลูกหลานแต่เฮาหลายปีที่ผ่าน วิ่งไล่ความฝันต่อไป พ่อแม่ที่รอ ข้าวกินบ่พอมุมแลง จึงเร่เข้ามาขายแหงเบ้ามาน้ำตาสิไหล
ตลาดนาตงงู อันนี้เตรียมที่จะข้ามไป เอ่อเตรียมที่จะลงไปท่าแขกพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวไปส่งพี่ชายอยู่ ท่าแขกอยู่ท่าเรือเนาะพี่น้องเนาะก็ทักทายสบายดีกันอีกครั้งพี่น้องเดี๋ยวเรามาเลาะเบิ่งเครื่องป่าของดงจักหน่อยหนึง เออ มะแงวอาหารป่า เออโอ้ คือลายแท้เนาะขายบ้านนี่ ว้าวดูบุญน่ะ เครียดอันนี้ เครียดแม่หนาวบ่นี่ แม่เนาะ
แม่นเขียดข้าคำ
เครียดขาค่ำ
ก็เอาไก่
เออบ่แม่นแม่หนาวเนาะคันแม่หนาวละเดือนสิบเอ็ดเนาะ เออขาค่ำคู่เท่าใดอันนี้ฮะ
สามสิบ
เบิดคู่เลยแม่นบ่
เอาตะเคียบ
เอาแต่เครียดเนาะเออคู่บ่ขาย
ใส่ถุงยาง
อืมใส่ถุงยางโอ้อันนี้แมงจุจี้ อ๋อ ฮะ โอ้จุจี้ขี้ควาย
แม่นคิดว่า
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งก่อนเบิ่งก่อน อ๋อคั่วแกมเหล้าอู้คักหลายเอาเคียบจังอันนี้พัด อึ้งเหาะ เท่าไหร่อึ้งนี่
เจ็ดสิบ
เจ็ดสิบอ๋อคือมีกบนำซะ
คนเดียว
อ๋อ คิดตัวเอาเลยอันนี้ว่าอึ้ง <laughs> พี่เป็นกบอันนี้
เจ็ดสิบ
โอ้เจ็ดสิบพันกีบประมาณร้อยร้อยบาทพี่น้อง เดี๋ยวเรามึงก่อนเสิร์ฟว่าเครียดอันนี้ไปแกงไปแกงในแซบอีหลีโอ้แม่นแม่นปีเตอร์แน่อันนี้โอ้ โอ้กระปูเอ้ยบ่แม่น <laughs> เห็ดเนาะโอ้เห็ดปวกแม่นบ่
เห็ดปวกไก่น้อย
เห็ดปวกไก่น้อย คันเห็ดปวกไก่ใหญ่นี่สิใหญ่กว่านี้เนาะ อืมอันนี้นะเพิ่นเอิ้นเห็ดหยังเห็ดเพิ่ง
เห็ดเพิ่งเห็ดเพิ่ง
อันนี้เด้
เห็ดคอนตี้
ฮะ
เห็ดคอน
เห็ดหยังเกาะ
เห็ดคอนตี้อ่ะเห็ดขังด้วยเห็ดทั้ง
ฮะ
เห็ด
เห็ดหยังเกาะ
เห็ดคอนทั้ง
คอนทั้ง <laughs> เห็ดคอนทั้งเนาะ
กองอยู่ไป
เออขอบใจหลายๆเอ้ยมีแต่คนงามๆหมู่ทางนั้นกะ ทั้งหาเฮาให้เดี๋ยวพร้อมเออหรือว่าลกงอกผมเมะ <laughs> ตัวใหญ่ตัวบ้าง อืมตัวบ้างน้อย อืมยังดิ้นเร็วๆอยู่เนี่ย
สาวพัน
สาวพัน
แกะเรียบร้อยเลย
โอ้ มีแต่จุดจี้
แกงใส่น้ำ
มีแต่แนวแซ่บๆแกงเส้นหน่อไม้หรือว่าคั่วแกมเบียร์กันได้เนาะ คั่วแกมเบียร์กันได้เห็นหน่อไม้ก็ออกหลายเลยในช่วงนี้อันนี้มาก หมักแงว โอ้หมักแงวหมักไฟ เออมัดเท่าไหร่ก่อน สิบพัน สิบพัน โอ้หลายอีหลีถือว่าตลาดในผมเขตนี้นี่ อ่าบ้านนาตุง บ้านนาตุงนี่ เพิ่นขายเพิ่นขายเครื่องป้าของดงลายลายแห้งพี่ ซื้อเอามาขายบ่หรือว่าหาเองอันนี้ อ๋อเขียดตะป้า เขียดเหลือง โอ้ มันเขียดตะป้าเนาะ อ๋อหลายแห้งนี่ อุดมสมบูรณ์แห้งขนาดเลยบ้านนี่ หาเอา อันนี้เราปลูกมันบ่
อันนี้ก็หาเอา
หาเอา อันนี้บ้านเจ้าเอิญเฮ็ดหยัง
เห็ดกระตัน
บ่แม่นเฮ็ดหูลิงเนาะ
บ่แม่น
เออ
เอาคนเอิ้น
เอาแล้วคนเอิ้นคันภาษาเราเทิงเด้
ฮะ
ภาษาเรา
เทียตึ
ฮะ
เทียตึ
เจ็ดรู เจ็ดรู
เอาแม่นเทียตึ
เจ็ดรู
คืออีกเจ้ามัน
ว่าเนี่ยเราจะสิคือเนาะ บ่ตอบลองเอาดู บ่ตอบ ลองเอาเนาะเจ็ดรู
เจี๊ยตึน
เจ็ดรุนให้คนไทยเว้าลองเบิ่งหั่นนะ เออโอ้คักแห้งพี่น้องหมูเบิ่งหนูส้มดาวอีก เอออันนี้นี่เฮ็ดเฮ็ดอันนี้นี่แพงบ่ แพงบ่
เจ็ดสิบค่ะ
เจ็ดสิบตัวนี้เนาะ มันอ่อนๆนะนี่เนาะ โอ้พี่นุ่มเขาเส ถึกใจแฮงขนาดเลย คนมักแฮงอันนี้หาก็ออก อ่าเดี๋ยวเดี๋ยว ปิดกล้องก่อนจังหน่อยเพิ่นสิยากจังหน่อยสิได้ซื้อตอนเพิ่น คือมีแต่คนงามๆเบิดเนาะเบิ่งมาแต่ฝั่งพุ้นมานี่นี่ มีแต่คนหน้าจบตาดีคนผู้งามเบิดเลย อันนี้นี่ขาย ขายนี่แล้วแล้วเอาเงินแล้วไปซื้อเครื่องเมื่อให้ผัว
แม่น
เออเป็นคนฮักครอบครัวฮักผัว ให้ผัวอยู่เฮือน
ผัวอยู่เฮือนเมียหาเงิน
เมียเราไปหาของเครื่องขาย
อันนี้แหละผัวไปหาแล้วก็เมียไปขาย
ผัวไปหาแล้วเมียมาขาย
แม่น
โอ้คือจบแต่ผัวกันเนาะ
ผัวเมาสิตายแล้วเมียล้างหา
โอ้ตาย โอ้ย แต่สะออดสะออนอีหลีได้พี่น้องเบื้องเครื่องขายเพิ่นนี่เต็มเลย เต็มแห้งเต็มแห้งเดี๋ยวเอาให้ให้เบิ่งอีกรอบหนึ่งเนี่ยพี่น้อง บ่ธรรมดาป้า
ผัวไปหาแล้วเมียสิไปขาย
เนาะ
ผัวเมาจะตายมาแล้วเมียล้างหา
อุ้ย แต่เมื่อยนำ
ชื่อหมกไฟอะนะ
มากอย่างเกาะมักไฟ
อืมชื่อซอยนี่นะ
มามามาลองเบิ่งดูจักอันเท่าใด
อันละสิบ
อันละสิบมาเอาเอามาจากอันหนึงดู อ่าชิมเบิ่งก่อนได้บ่
เอาตัวไหน ได้
ชิมเด้อ เอาเลยเอาเลย อืม
อันนี้พวกนี้ตัวนี้
เฮ็ดตาส้มเป็นบ่ เฮ็ดตาส้มเป็นบ่
ฮะ
เฮ็ดตาส้ม ตาหวาน ใส่ผู้เบ้า อืม ถ้าในบ่เป็นกินหมักไฟ อืมอันนี้
อันนี้พวกนึงอีก
เดี๋ยว คือมากเยอะแท้อันนี้ พวงเท่าไหร่นี่
สิบพัน
สิบพันเองนี่ชิมมันก่อน
ชิมเบิ่ง ซิมมันก็ตามเดียวแหละ ชื่อตะนอน
บกล้ากลืน
ยังไม่ได้เกิด
เอาตัวนั้นซะ นะ เอาซอยถาดหนึ่ง บุมีเงินนะบัดนี้ ที่นี่ได้บ่
อีกก็ได้มื้อหน้าที่ใส่
โอ้ยเอาจ่ายสดซะสนะ ยานมันสิยานสิไล่ดอก
เจ้าจื้อได้เจ้าเอาน้ำผู้ใดได้มาใส่ผู้นั้นได้
เออ เอาจ่ายน้ำเดียวเอา จ่ายน้ำผู้เดียว โอเคโอ้ มันคานะว่าติดนี่แล้วมันเป็นอันนี้นี่แหละ
พันพันแล้ว เอาละครับ
ใช่เอา
มีตาคนไทยว่าจะมีแห้งเนาะ
เอาพี่น้องเดี๋ยวเลาะเบื้องนี้แล้วก็เตรียมออกไปท่าแขกเนาะก็ถือว่าเครื่อง เครื่องของเพิ่นขายหลายแห้งอีหลี ยอมรับเลยว่าเครื่องป่าของดงเพิ่นหลายแห้งเป็นตาแซ่บผู้ใดไกลไปไกลมาก็แวะซื้อหน่อไม้กันใหม่ๆเลยเนาะถ้าว่าขี้ค้านแกงคือให้เพิ่นแกงให้เลยก็ได้ เห็นปะ
แม่นแม่น
อ้าวครับเจอให้ขายมันมาในเฮงรวยๆเบิร์ดสุขุสุคนเด้อ ขายรวยๆเบิร์ดสุขุสุคนเด้อ คันน้ำลายใหญ่ตรงนี้เนอะ แต่แซ่บอีหลีเนาะ อ่ะไปบัดนี้เดียว เดินทางออกท่าแขกแบบนี้พี่น้อง ออกท่าแขกก่อน ออกท่าแขกท่าแขกจ้ะ ออกท่าแขก คือว่าค่อยปลดแล้วนะ เอาล็อกเองแล้ววะ ไปเดี๋ยวเดินทาง
ได้พบนวลนางสาวบ้านโศกทางผู้งามโสภา ยามเมื่อว่าอายได้มา พบแก้วตาน้องงามเป็นหนึ่ง เมื่อได้มาเห็นหัวใจเต้นจนตกตะลึง สาวศอกทางน้องงามเป็นหนึ่งใครเห็นก็ซึ้งงามทางน้ำใจ หรือว่ามีภัยอยู่ในใจเจ้าแล้วหน้ามน อย่าลืมนักของคนจนหลงหักหน้ามนอยู่เด้อน้องลา ถ้าน้องหักแท้อย่าขอมาแวสนห่มสายคา หากว่าน้องบ่มีของค่าอายอยากขอมาเป็นเคย
อ่าติดไฟแดงหน่อยหนึ่งพี่น้อง อ่าเตรียมมาส่ง แต่สหท่าเรือ ใกล้แล้ว ซื้ออย่างไปตอน ฝั่งนั้นแน่บ่ต้อม
ฮะ อ่าหมากไฟ
มีอย่างแน่ไปตอน
หมากไฟกับ บาง เออ มีบางน้อย มีบางน้อยแล้วก็ อันบักแงวเท่านั้นล่ะ อย่างละหน่อยนะ
พอได้ลาบกิน ปกติ หมักไฟนี่อยู่พุ่นนี่เขาปลูกเอาติ
แม่น ปลูกเอา ไฟสิได้กิน
ไอ้บาดนี้ จุดเริ่มต้นของ เอฟ ซี ก็แม่นท่าเรือแห่งนี้แหละ <laughs> ได้เบิ่งบ่ตอนเพิ่นมาส่งกัน
ดูดูครับ น้ำตาจะไหลเลย
<laughs> เออ
<laughs> ซึ้งซึ้งฮะซึ้ง ถึงแล้ว
คู่นี้นี่เฮ็ดให้คนเฮ็ดให้คนให้หลายคนแล้ว <laughs> อ่าแล้วถึงแล้วถึงแล้ว
จะได้เขาบ่ให้ถ่าย
ให้จอดนั่นแหละ
คือไทยหยอกแท้น้อ
ใส่ อยู่ใส่ ไปลงพี่น้องบัดนี้ไปส่งเพิ่นกันหน่อยหนึง ส่งที่ท่าเรือ นะ ด่าน ตอนนี้เป็นด่านท่าเรือพี่น้องเอ้ย เออเฮาสิลงไปส่งเพิ่น ข้าม ฟาก ข้ามไปฟากไทยโอ้ตอนนี้บ่สิเอาไปพุ่นน่ะ เบิดแล้วบ่
แล้ว ฝากไว้หม้องด่าน
อืม ไปไป อ่ะเดี๋ยวให้เพิ่นไปทำเรื่องเดี๋ยวเราไปเจอกันอยู่ฟากด่านเมืองนั้น
บ่าวบ้านนากายอย่าเฮ็ดใจดำ ผ่านมาคูณคำแวะแน่เด้ออย่าใจดำลาย กะฮู้อยู่ดอก ว่าเพิ่นบ่ได้ใส่ใจฮักของเพิ่นอยู่กับผู้ใหม่ บ่แค่ดอกแค่แฟนเก่า แต่บ่
ไปซื้อจะใส่มักไฟแก้ว
โรงเรียนได้สิบ
ขอบใจลูก
ถุงละพวงละสิบ
พวงละสิบพัน
กะแวะแน่สำนั้นละเอา ก็คนเคยฮัก จึงยังหวังดี
อ่าเลือกนะครับรอเตียง
กี่คนคะ
เพิ่นสิเอาเรือนี่มาเทียบให้เรา ไปไปลงลงไปเลย ลงไปจักหน่อยหนึง ไปส่งพี่เพิ่นจักหน่อยหนึงพี่น้อง บรรยากาศท่าเรือจุดเริ่มต้นของความฮักไทยลาวก็สิแม่นจุดนี้แหละพี่น้องเอ้ยที่บ่าวต้อมสาวจ่อยมาส่งกันในมื้อแรกที่เพิ่นไปอ่าทำงานลงเรือรอบก่อนที่จะกลับมาอยู่สปปลาวเนาะแล้วเพิ่นก็ในเรื่องราวในครั้งนั้นอ่าหลังจากที่ความฮักเพิ่นก่อเกิดขึ้นมาโดยบังเอิญเนาะมาอยู่สปปลาวก็แม่นหอบเครื่องมาผู้เดียวเลยบ่ได้มีผู้ใดมาติดตามมานำเนาะคนลาวคนเดียวที่ลึงเคยก็มีแต่บ่าวเตียงคำนากายเนาะอยู่อ่าหลังจากที่เพิ่นมาอยู่บ้านเมียเพิ่นได้ประมาณสามเดือนเพิ่นก็ไปจัดงานแต่งงานกันเกิดขึ้นก่อนที่อาจะกลับไปทำมาหากินหรือว่าลงเรือสินค้าอีกครั้งหนึ่งก็เป็นเวลาปีหนึ่งเต็มๆเนาะหลังจากนั้นแล้วบ่าวเตียงคำก็มาส่งเพิ่นอยู่จุดนี้หลังจากแต่งงานเนาะพี่น้องเนาะหลังจากแต่งงานแล้วบ่าวเตียงคำก็มาส่งเพิ่นอยู่จุดนี้อ่าก็เฮ็ดให้เกิดฉากที่ซึ้งเฮ็ดให้คนหลายท่านที่เบิ่งในช่วงนั้นก็น้ำตาไหลไปตามๆกันก่อนหลังจากที่มาส่งเพิ่นแล้วบ่าวต้อมก็ไปทำงานหนึ่งปีเต็มๆก่อนที่จะกลับมาอ่าซึ่งสาวลาวก็ได้นั่งเครื่องบินครั้งแรกไปหาหนุ่มไทยอยู่ที่ดอนเมืองไปรับหนุ่มไทยอยู่ที่ดอนเมืองฉากนั้นก็เป็นฉากที่ติดตาตึงใจของ เอฟ ซี บ่าวเตียงคำนากายจนมาถึงทุกวันนี้ก็มีคนติดตามทางช่องบ่าวต้อมสาวจ่อยก็ สามสี่หมื่นเนาะมื้อนี้ก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งพี่น้องจุดเริ่มต้นแต่บ่แม่นจุดสุดท้ายเดี๋ยวมาส่งพี่ชายเพิ่นข้ามไปนครพนมเพิ่นก็เตรียมจะข้ามไปกรุงเทพเนาะฮ่าไสเพิ่นว่าสิเอาเรือเล่มใดขึ้นมา
ตัวนี้มันจะเป็นลูกตัวบางแต่ว่ามันตัวไม่ใหญ่
แม่นท่าเรือท่าเรือไทยมาบ่นี่
เอาไปหน่อย
โอ้ยเคยเห็นทั้งสองคนเลย
เลยเลย
<laughs> เห็นตัวจริงแล้วมัน
ครับสบายดี ไปเตรียมกลับบาดนี้ เตรียมกลับแล้ว บ่บ่บ่คิด จังน้อยฮอดรอบเจ้าเออ จังน้อยฮอดรอบบ่ตอม
นะคุณพี่ อันนี้ฝากให้น้อง เดี๋ยวน้องมาเอาน้อง น่าจะเข้าเวรอยู่
อ่ะบรรยากาศการนั่งเรือกะ คือเก่า ยังเหมือนเดิมพี่น้องโดนละบ่เตียงกะบ่ได้ข้ามไปฝั่งนั้น ก็คิดว่าอีกบ่โดนบ่เตียงก็คือสิ หาโอกาส ข้ามไปให้ได้นะพี่น้องเนาะ
ครับ ต้องบอกให้เขามารับเอาแล้วล่ะ ครับครับก็ไปฝากร้านก็ได้ ไปวันนี้ไปฝากร้านเขาไว้ก็ได้ ถ้าคุณพี่ออกไปก่อนก็ได้ โอเคครับคุณพี่ครับขอบคุณครับ เออเรื่องพี่นะ
ไปไปก็ได้พี่ ไปบัดนี้เฮา ออกกลับนะพี่น้องกลับมาส่งเพิ่นไป เทียมห้อย รอบหน้าก็คือซีเมนต์หนุ่มไทยคนนี้แหละ เตรียมตัวแล้วเนาะ
เตรียมแล้ว
เตรียมตัวที่จะเดินทางลา ลาเมีย ไป สร้างฐานะ ครอบครัว
ออกแล้ว